สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคลิปวันหยุดช่วงปีใหม่ของครอบครัวเรานะคะ วันนี้พวกเราจะเดินทางไปที่ภูทับเบิกค่ะ และตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:30 น.พวกเราเดินทางมาถึงที่สะพานห้วยตองแล้วค่ะ และแวะถ่ายรูปแล้วนะคะ เดินทางกันต่อมาถึงที่เขาค้อ หรือว่าวัดผาซ่อนแก้วนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะแวะทำบุญไหว้พระกันที่วัดผาซ่อนแก้วค่ะ คุณแม่และคุณยายชอบมากๆเลย วิวสวยและได้ทำบุญด้วยค่ะ และเดินทางกันขึ้นมาบนยอดภูทับเบิกกันต่อเลยค่ะ ถนนก็คดเคี้ยวมาก แต่ก็สวยมากๆเหมือนกันเลย และมีพี่ๆตากล้องถ่ายรูปอยู่ด้านข้างๆถนนเยอะเลยค่ะ และพวกเราก็เดินทางกันมาถึงที่ยอดภูทับเบิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านโค้งมาหลายโค้งมากๆเลยค่ะ เมาโค้งเลย แต่พอขึ้นมาถึงยอดภูเขาก็วิวสวยบรรยากาศดี หายเมาไปเลยค่ะ บรรยากาศบนยอดภูทับเบิกหนาวเย็นมากเลยค่ะ แต่บรรยากาศสวยถูกใจมากๆเลยค่ะ ที่พักก็สวยมาก เห็นวิวทั่วเลยค่ะ ช่วงก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะคะ พวกเราก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ก็จะเป็นคุณแม่คุณป้าหลานสาวและลูกชายของคุณป้านะคะ และเย็นนี้พวกเราก็จะปาร์ตี้หมูกระทะกันค่ะ อยู่บนภูเขากินอะไรร้อนๆน่าจะดีค่ะ พอตกดึกมานะคะ อากาศก็จะอยู่ที่ 16 องศาค่ะ วิวตอนกลางคืนก็สวยค่ะ เห็นไฟข้างล่างหมดเลย บรรยากาศก็ค่อนข้างดีค่ะ แต่ว่าก็อยู่ข้างบนก็จะลมแรงอยู่
หนาวสำหรับเฮาหนาวแท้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 สำหรับผู้เฒ่าซ้ำ18องศากันเหงาแล้ว
18 องศา มื้ออื่นเช้าสิ14
สู้ไหวบ่ขึ้น
สำหรับคืนนี้ฝันดีนะคะ ตื่นมาอีกทีเป็นเวลา 6:30 น.นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็หมอกหนามากๆเลยค่ะสำหรับเช้านี้และก็ได้เวลาทานอาหารเช้าค่ะ สำหรับอาหารเช้าของเช้านี้คือข้าวจี่และข้าวต้มค่ะ ก่อนที่พวกเราจะออกจากที่พักไปตลาดม้งนะคะ ก็แวะถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอให้ชมวิวสวยๆกันก่อนเลยค่ะ อันนั้นคือทางลงนะคะที่เป็นโค้งๆบรรยากาศที่พักสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่พักที่หนูพักนะคะ ก็จะมีทุ่งดอกไม้ให้ถ่ายรูป แล้วก็มีทุ่งผักกาดให้เก็บด้วยค่ะ และสำหรับทริปวันหยุดพักผ่อนช่วงปีใหม่ของพวกเรา คุณป้าและคุณแม่ชอบมากๆเลยค่ะ